สาวสวยชาวมาเลเซียคนนี้ เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับเพื่อนของเธอเป็นครั้งแรก โดยการเดินทางมาเที่ยวไทยของเธอในครั้งนี้ นั่นเพราะว่าเธออยากที่จะมาลิ้มลองอาหารไทย และสัมผัสกับวัฒนธรรมที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเขาจะพูดถึงประเทศไทยกันว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมานะครับ สาวมาเลเซียคนนี้ เธอก็ได้อยู่ที่ประเทศมาเลเซียของเธอ และตัวของเธอได้บอกว่า วันนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย และนี่ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้ว ฉันคิดว่าฉันควรที่จะไปกินอาหารเช้าก่อนที่จะไปที่สนามบิน เมื่อเธอรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว เธอและเพื่อนๆ ก็ได้พากันมานั่งที่สนามบิน เพื่อรอให้เที่ยวบินของพวกเธอมาถึง เมื่อเวลาเที่ยวบินของพวกเธอมาถึงแล้ว จากนั้นพวกเขาจึงได้มุ่งหน้าเดินทางกันไปที่ประเทศไทย หลังจากที่เครื่องบินเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว เครื่องบินก็ได้เดินทางมาลงจอดที่สนามบินดอนเมือง เมื่อเธอเดินทางมาถึงที่ประเทศไทย เธอก็ได้เดินทางกันไปต่อที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โดยเธอได้พูดว่าจากสนามบินดอนเมืองมาที่โรงแรม พวกเราใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบห้า นาทีกว่าจะมาถึงที่นี่ แล้วเธอก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าที่ประเทศไทยร้อนกว่าที่มาเลเซียมาก ต่อมาหลังจากที่เธอแต่งตัวเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปขี่วินเพื่อออกเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง พอเธอมาถึง เธอก็ได้เข้าไปที่ร้านอาหารทองสมิธ โดยเธอและเพื่อนของเธอได้เลือกที่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน ตัวของเธอบอกว่านี่เป็นอาหารมื้อแรกตั้งแต่ที่พวกเราเดินทางมาถึงที่ประเทศไทย พอเธอได้ลองกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก เนื้อที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวมันทั้งนุ่มและเนียน ส่วนน้ำซุปก็รสชาติเข้มข้นมากเลย เมื่อเธอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินไปต่อที่ร้านขายขนมหวาน โดยเธอและเพื่อนของเธอได้พากันไปซื้อไดฟุกุ พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าสตรอเบอรี่ข้างในมันอร่อยจริงๆ ต่อมาเธอกับเพื่อนก็ได้พากันออกไปเดินเที่ยวชมที่สวนดอกไม้แห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางกันไปเที่ยวร้านอีเลฟเว่นตุกตุก โดยเธอกับเพื่อนๆได้พากันมานั่งกินอาหาร เมื่อพวกเขาได้ลองกินอาหารของร้านนี้แล้ว พวกเขาก็บอกว่าอาหารของร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลย พอเธอกับเพื่อนทานอาหารกันเสร็จแล้ว เธอก็ได้พากันเดินทางกลับไปยังห้องพัก ในเช้าวันต่อมา เธอก็ได้มาแต่งตัว แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้ว ฉันตื่นสายมากๆ และเพื่อนของฉันอีกสองคนก็ได้ออกไปทานอาหารมื้อสายกัน แถมตอนนี้ที่คอของฉันก็มีฝดขึ้น ฉันเลยเกามันจนกลายเป็นรอยแดงแบบนี้ ฉันรู้สึกแย่มากๆ เพราะว่ามันคันตลอดเวลาเลย ฉันเลยคิดว่าฉันจะไปซื้อแป้งเย็นของเมืองไทยดู เผื่อมันจะช่วยได้ หลังจากที่เธอแต่งตัวเสร็จแล้ว เธอและเพื่อนๆก็ได้พากันมานั่งบนรถแท็กซี่ ตัวของเธอบอกว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาดนัดจตุจักร แล้วตอนนี้ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ พอเดินทางกันมาถึงแล้ว เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรแล้ว และพวกเราก็หิวมาก เธอก็ได้พาเพื่อนๆไปนั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งภายในตลาด พอมานั่งกันที่โต๊ะแล้ว เธอกับเพื่อนของเธอก็ได้พากันสั่งอาหารมากินกันอย่างมากมาย เช่นหมูปิ้ง หมูทอด ผัดไทย และก๋วยเตี๋ยว โดยอย่างแรกที่เธอได้ลองกินนั่นก็คือหมูปิ้ง ตัวของเธอบอกว่าหมูปิ้งมันอร่อยมากเลย แต่ฉันลืมเป่าก่อนกิน มันก็เลยลวกปากฉันนิดหน่อย จากนั้นเธอก็ได้กินผัดไทยและก็หมูทอด ก่อนที่จะมาที่เมนูสุดท้าย นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ตัวเธอบอกว่าในที่สุดฉันก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสักที ฉันรอคอยที่จะกินมันมานานแล้ว เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว ตัวของเธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากๆเลย รสชาติของมันไม่เผ็ดเกินไป ฉันคิดว่าฉันชอบมัน พอทานอาหารกันเสร็จแล้ว เธอกับเพื่อนๆก็ได้พากันเดินชมตลาด และก็ได้ซื้อของกินจุกจิกกันนิดหน่อย พอพวกเขาเดินทางกันมาได้สักพัก เพื่อนของเธอคนหนึ่งเขาก็ได้นำกล้วยปิ้งมาให้เธอได้ลองชิม เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่าเจ้านี่มันคืออะไรกัน ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ พอเดินกันมาจนเหนื่อยแล้ว เธอก็ได้พาเพื่อนของเธอแวะเข้าไปที่ร้านนวดเพื่อผ่อนคลายกัน หลังจากที่นวดกันเสร็จแล้ว เธอและเพื่อนๆก็ได้พากันเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อมาซื้อของกินและเครื่องสำอาง ก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังห้องพัก เมื่อกลับมายังห้องพักแล้ว เธอกับเพื่อนๆก็ได้พากันเข้าไปแต่งตัว และเธอได้บอกว่าตอนนี้ฉันกับเพื่อนๆของฉันกำลังจะพากันเดินทางไปที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อไปปาร์ตี้สังสรรค์กัน ในเวลาต่อมาเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงแล้ว พวกเขาก็ได้เข้ามาปาร์ตี้กันกันอย่างสนุกสนาน
ในเช้าวันต่อมานะครับ
เธอกับเพื่อนๆก็ได้พากันเดินทางมาที่ร้านโคชูโอมากาเสะเพื่อมาทานอาหารเที่ยง เมื่อพวกเขาได้กินอาหารของร้านนี้ พวกเขาก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆ ในเวลาต่อมา เธอกับเพื่อนๆก็ได้พากันเดินทางมาที่บิ๊กซีสาขาหนึ่งเพื่อเข้ามาซื้อเครื่องสำอางและก็ช้อปปิ้ง เมื่อพวกเขาซื้อของกันเสร็จแล้ว เธอและเพื่อนๆของเธอก็ได้มุ่งหน้าเดินทางกันไปที่สนามบิน และก็ได้เดินทางกลับไปยังประเทศของพวกเขา และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ